ทุกคนเคยประสบปัญหาเหล่านี้ไหม โอ้ยหิว นี่ก็ตี 2แล้วร้านข้าวที่ไหนจะขาย อยากกินอะไรเบาๆ เช่นมาม่าจังเลย เวลานี้จะออกไปข้างนอกก็ไม่สะดวก รถก็ไม่มี เซเว่นก็อยู่ตั้งนู่นหน้าปากซอย ถึงไปก็ไม่มีที่นั่งกินต้องกลับมานั่งกินหออยู่ดี แง่ แต่เดี๋ยวก่อน ปัญหานี้จะหมดไป เพราะเรามีนวัตกรรม ตู้กดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป Crazy Noodles โดยตู้กด Crazy Noodle มีรสชาติที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นมาม่าเผ็ดเกาหลี มาม่าไทย และยังมีท็อปปิ้งที่หลากหลาย เช่น ชีส ไส้กรอก เบคอน และอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย สามารถเลือกได้ตามความชอบ ถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอน ส่วนประกอบที่สำคัญของตู้ Crazy Noodle อีกอย่างหนึ่งก็คือ ช่องรับเงินสด ช่องรับมาม่าและท็อปปิ้ง ช่องกดน้ำร้อน ถังขยะสำหรับอำนวยความสะดวกให้ลูกค้า Crazy Noodles และส่วนประกอบที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือหน้าจอทัชสกรีน ในส่วนของขั้นตอนการใช้งาน อันดับแรกให้กดเลือกรสชาติมาม่าและตัวท็อปปิ้ง ในส่วนของท็อปปิ้งอาจกดหลายท็อปปิ้งหรือไม่กดเลยก็ได้นะ ลำดับต่อไปเป็นการเลือกวิธีการชำระเงิน ไม่ว่าจะเป็นพร้อมเพย์ True Money หรือเงินสด ส่วนต่อไปใส่เบอร์สะสมแต้ม และรอรับมาม่า จากนั้นให้นำมาม่าไปกดตรงช่องกดน้ำร้อนได้เลย